วันนี้ตื่นแต่เช้ามาตลาดเช้า ได้แกงขี้เหล็ก ได้แกงขี้เหล็ก1ถุง30 บาท แต่เงาะ แพงนะ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับอยู่ที่นู่นก็ ถูกเงาะถุงละ100โลละ50โลละ50แล้วก็มีขนม นี่หม้อแกงแพ็คละ10 บาท หม้อแกงแพ็คละ10 บาท แล้วก็มี ฝอยทองก็10 บาท จะซื้อเอาไว้ใส่บาตร แล้วก็ขนมจีน น้ำปลาร้าขนมจีนน้ำปลาร้าถุงละ30แล้วก็มีขนมนี่อีก ขนมไข่หงส์เหมือนเดิม ขนมไข่หงส์ ถุงละ20 บาท เหมือนเดิมชอบกิน ขนมไข่หงส์ ขนมไข่หงส์ ตลาดตอนเช้าๆพอเราต้องรีบมา วันนี้วันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์คนเยอะมาก คนเยอะมากเลย ตลาดตอนเช้า พอสายๆก็หมดแล้วนะ